ท่านรองสุภวัฒน์สุขสวัสดิ์ที่เคารพ ในนามของผู้ดำเนินกิจชุมชน และกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปจะต้องเผชิญกับในจังหวัดนครนายกเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการนำภูมิภาค ไปสู่ ดังนั้นแล้วจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ กล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการความสามารถ ตลอดจนเสริมสร้างความรู้ในการดำเนินธุรกิจกับประเทศอาเซียน เป็นทั้งโอกาส และความท้าทายโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในฐานะหน่วยงาน ที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ให้มีความเข้มแข็งสามารถแข่งขันใน ประการที่หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักและความรู้ความเข้าใจถึงผลกระทบที่กรรมที่มีศักยภาพ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการวิเคราะห์ความภาคปัจจุบันของกิจกรรมชุมชนจนสามารถกำหนดกลยุทธ์การในจังหวัดนครนายก วิทยากรจากบริษัท เอฟ อาร์ เอส
ท่านทราบว่าแปลว่าอะไรครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านได้ยินมาจนคุ้นหูแล้ว คุ้นหูแต่เข้าใจขนาดไหนนี่นะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ทางกรรมการผู้จัดการ ก็ขอให้ท่านพวกเรานะครับ ชาวนครนายกนะครับ ทั้งผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม แอล ผมทราบว่าหลายท่านใหญ่ อีกงานหนึ่งนะครับ ก็ทราบว่าหลายท่านในที่นี้ก็ ร่วมเอาสินค้าไปแสดงนี้กับวันพรุ่งนี้สองวันนี้นะครับ จะเป็นโอกาสดีของพวกเราที่ครับที่จะมีวิทยากรที่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์ ในเรื่องของ การเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในเรื่องนะครับ ก็ขอเปิดงาน ประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ Business Roadmap ณ บัดนี้ครับ
ครับขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอีกครั้งหนึ่งครับผม
เดี๋ยวท่านผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง อุตสาหกรรมเศรษฐกิจ เอส เอ็ม แอล นะครับรวมทั้ง โอ ท็อป ด้วยท่านจะให้ความรู้เราจะช่วยเราวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของเราว่าเรามีจุดเด่นในด้านไหนนะครับคนนครนายกจุดแข็งที่เราจะรู้ได้ ท่านอาจารย์จะรู้ได้ก็จากพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ เราต้องให้ข้อมูลนะครับว่าเรามีอะไรดีนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เราด้อยนะครับ อาจารย์ก็จะช่วยวิเคราะห์ให้เราว่า อะไรที่เป็นจุดเด่นจุดแข็งของเราทำประโยชน์อะไรได้ แล้วจุดอ่อนจะแก้ไขได้ยังไงนะครับฝากดร.ปววิทย์นะครับฝากชาวนครนายกด้วยนะครับครับผม
ครับเสียงปรบมือท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับ